สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เรากลับมาตัดผมกันอีกแล้ว ผมทรงนี้ได้มายังไง แล้วตัดแบบไหน อุปกรณ์มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเลยค่ะ อุปกรณ์จะมีหวียางรัดผมกรรไกรตัดกรรไกรซอยกิ๊บหนีบผม ใครที่ชอบหวีที่เป็นหวีซอยก็ใช้หวีซอยได้ อุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้นะคะ แบ่งกึ่งกลางผมก่อนนะ จากนั้นก็แบ่งผมทั้งสองข้างนะคะ เราจะแบ่งผมข้างหลังด้วย เราก็จะจากตรงนี้แล้วเราก็จะลูดลงไป ถ้าใครที่ดูอยู่คิดว่ามันไม่ตรง <laughs> หรือยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ เอาเรามีผมสี่ช่อแล้วนะ ข้างหน้าสองข้างหลังสองถูกไหม ผมที่ที่เรามาตัดเนี่ยคือเปียกอยู่นะ ใครจะทำตอนที่ผมแห้งแล้วก็ได้ เราจะมัดผมไม่ต้องมัดแน่นมาก พอเรามัดได้แบบเนี้ยเรามัดสูงเพราะว่าเดี๋ยวเราจะลูดลงเพื่อเพื่อให้ผมเนี่ยมันจะโค้งลงไปอย่างเงี้ย เวลาลูดใช้นิ้วดันแล้วก็นะดัน ให้มันโค้งดูนะว่ามันจะมันไม่ได้ดึงลงตรงๆนะ คือดันผมให้มันโค้งออกจากหน้า นิดนึง เนี่ยดันดันออก ผมมันจะเป็นลักษณะโค้งๆเห็นไหมว่าผมมันไม่ได้ดึงตรงๆลงไปเราจะเอาผมออกประมาณนี้แต่ถ้าทำผมแห้งเนี่ยจะดึงง่ายกว่าไหมเนาะดึงง่ายกว่าเออแล้วทำให้มันยากทำไม <laughs> คืออยากทำตอนผมเปียกเพราะว่าเวลาตัดมันจะได้ไม่กระจาย ไม่ต้องมัดแน่นเนี่ยเวลาดึงเนี่ยดึงแบบเนี้ยดึงโค้งๆลงมาเราไม่ดึงตรงลงมาจวดอย่างเงี้ยเอานิ้วเอานิ้วดันออกไปอย่างเงี้ยแล้วอีกมือนึงก็ประคองประคองไอ้ตรงปมที่เรามัดไว้ค่อยๆลูดลงมาค่อยๆลูดลงมาผมมันจะโค้งออกไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆแล้วก็ลูดลงมาลูดลงมาลูดลงมาดูให้มันมาเสมอกันนะถ้ายังไม่เสมอก็ค่อยๆลูดลงมา เท่ากันไหมเราคิดว่าเท่ากันแล้วนะเอาหวีวัดตรงนี้ก็ได้ให้มันเท่ากันตรงนี้ทีนี้เราก็จะเปลี่ยนไปมัดด้านหลังคลิปก่อนหน้านี้ก็จะมัดเหมือนกันแต่ว่ามัดสองข้างแบบตรงๆแล้วก็ตัดเราไม่ได้มัดสี่ด้านหน้าเนี่ยพอดีแหละทีนี้ด้านหลังเราจะมัดสูงหน่อยเหมือนมัดแกะแกะแบบน้องแจ๋วอ่ะเออเดี๋ยวเราจะมัดเป็นน้องแจ๋วสองข้างพร้อมกันแล้วเดี๋ยวจะรูดทีเดียวข้างหลังก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะทีนี้เราจะรูดและอย่าลืมว่าต้องประคองมือนึงประคองมือนึงดันผมให้โค้งออกมาเหมือนเดิมจับที่ปมอีกมือนึงจับที่ตรงผมด้านบนที่เราจะรูด ฟืบฟืบค่อยๆลูดลงมาเราอยากให้มันดูเป็นสไลด์ลงมาเราก็จะดึงเยอะกว่าเห็นไหมว่ามันจะเป็นแบบทะแยงลงไปข้างนี้ก็จะดึงเหมือนกัน ก็ทะแยงลงไปแบบนี้นะคะข้างหน้าตรงกันไหมก็จะใช้หวีภาพดูอย่างนี้นะคะก็เป็นแบบทะแยงแล้วทีนี้ก็ไปถึงขั้นตอนการตัดเลยนะคะขอเป็นข้างหน้าก่อนนะ อันที่สอง ข้างหลังนะคะ ช่อสุดท้ายค่ะ มันอาจจะมีไม่เท่ากันบ้างลองมาเช็คดูแต่ว่าตัดแบบนี้ยังไงมันก็ต้องมีเก็บอีกนิดนึงเนาะ นี่ก็จะมีไม่ตรงบ้างก็ตัดออกนะคะ เราก็จะซอยผม ค่อยๆซอยปลายลงไป การสไลด์ผมมันก็จะทำให้ดูผมมี layer ผมไม่ดูทื่อๆหนาๆ แต่ถ้าใครชอบแบบตรงๆ ก็จะดูผมหนาหน่อยส่วนเราชอบเป็นแบบซอยๆนะคะ ใครไปลองตัดดูแล้วได้ไม่ได้ยังไงก็อย่าลืมบอกกันด้วยนะ ตรงไหนที่เรารู้สึกว่ามันยังทื่อๆอยู่ก็ค่อยๆสไลด์ไปนะคะ เราว่าน่าจะได้แล้ว เดี๋ยวจะไปไดร์ผมแล้วมาดูทรงอีกที นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เราตัดผมแล้วแล้วก็ไดร์ผมเรียบร้อยแล้ว ทรงก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ สั้นขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เรายังไม่ทิ้งการสไลด์ผมแล้วก็ไม่บางจนเกินไปนะคะ วิธีการตัดก็ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่เลยเนาะ ก็ไปลองตัดกันดูนะคะ ขอบคุณนะคะทุกคนที่ติดตามชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่อยากจะตัดผมเองนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ